นางสาวมีนาอัครพงษ์พิศักดิ์ผู้ช่วยประธานบริหารด้านการตลาดผลิตภัณฑ์ยาดม Peppermint Field ภายใต้การผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทเบอร์แทมจำกัด เปิดพื้นที่ลานกิจกรรมสยามสแควร์วันทางเชื่อม บี ที เอส สยาม ให้เป็นโซนลมหายใจที่มีคุณภาพ ที่ทุกคนจะได้เข้ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ สัมผัสความหอมสดชื่นค่ะ พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ พีพีกฤษฎ์ อำนวยเดชกร นักแสดงและนักร้องชื่อดังตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่จะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ลมหายใจที่มีคุณภาพ ผ่านผลิตภัณฑ์ยาดม Peppermint Field ในงานปรากฏการณ์ลมหายใจที่มีคุณภาพใจกลางกรุง Peppermint Field X พีพีกฤษฎ์ค่ะ โดยภายหลังการจบงานพีพีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงผลงานเรื่องล่าสุดที่ประกบคู่กับอิงฟ้าวราหะว่า จริงๆ พีว่ามันเป็นเคมีแหละ เคมีของบทในเรื่องก็เลยได้พี่อิงฟ้ามา ตอนแรกพี่บอลนฤเบศกูโน ผู้กำกับได้ติดต่อพีเข้ามาว่า ถ้าพี่จะทำหนัง พี่อยากจะเล่นไหม พี่รู้สึกว่าได้สิ เราก็โตมาพร้อมๆกัน เรามีประสบการณ์ที่ดีต่อกัน เราก็เลยโอเค ก็รับเล่นเลยทั้งๆที่ยังไม่ได้อ่านบทค่ะ เมื่อถามมาร่วมงานกับอิงฟ้าครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง พีพีกล่าวว่าเวิร์กช็อปกันไปแล้วบวงสรวงเรียบร้อยแล้ว และอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มถ่ายกันแล้วด้วย เจอกับพี่อิงฟ้าประมาณสิบครั้งได้แล้ว พี่อิงฟ้าก็น่ารัก เหมือนที่ทุกคนเคยเจอกันเลย ตอนอ่านบทก็ว้าวมาก เพราะว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมาก กับลุคของพีที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ซึ่งจะได้ดูกันภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ